สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราในช่อง
แฟนผมอยากไป
วันนี้เรามากันที่ปางอุ๋งนะจ๊ะ
ปางอุ๋งนะครับผม ไปไหน
ไป กาง เต็นท์ กัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในตอนเย็นนะจ๊ะ เต็นท์เยอะมากทุกคน ถ้ามาหลังประมาณ สี่โมงเนี่ยเต็มละแล้วก็จะบอกว่า เฮาอะมาตอนบ่ายประมาณ บ่ายโมงครึ่ง หาตีจะมาได้แล้ว นั่นแหละ ดังนั้นต้องมาเจ้าๆคนเยอะมากทุกคน
ไอ้วันหยุดยาวครับที่จอดรถนี้แทบจะไม่มีเลยครับผม ลานกางเต็นท์ก็จริงๆผมว่างหลายจุดนะครับ แต่ รถเยอะคนเยอะ มากๆเดี๋ยวเราจะไปไหน
เราจะไปทำกับข้าว
อ่าจะไปทำกับข้าว
วันนี้เขาทำบาร์บีคิวกินย่าง กุ้งเผาปลาเผา มีสี่ห้าอันเนี้ยแต่กินสองคนหมูก็จะกินหมดก่อน
บริเวณร้านค้าร้านขายอาหารของ ปางอุ๋งนะครับมีหมดนะครับ ว่าจะเป็นหมูกระทะเป็นชุด กาแฟชาโอวัลติน ตอนนี้เรามาล่องแพนะครับผมที่ปางอุ๋ง ก้าแพกี่บาท
ร้อยห้าสิบบาทนั่งได้สองคน
ล่องแพตามหาหงส์เราซื้ออาหารหงส์มาจะเจอหรือไม่ตามลุ้นกันนะครับ เจอหงส์ก่อ
บ่เจอหงส์
เป็นไงบ้าง
สนุกดีวิวสวยแต่มาสายร้อน ต้องมาช่วงหกโมง ประมาณนั้นเพราะว่าแพเริ่มให้บริการตอนหกโมงนะจ๊ะทุกคน นอน
เอาไปแล้ว ไปไหนต่อ
เราจะไปกินข้าวกันที่บ้านรักไทย
โอเค ลุยเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านรักไทยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกัน
เราจะไปกินข้าวเช้าเนาะ
แม่
เราหาร้านอาหารก่อนนะครับผมไป เมนูแนะนำของร้าน
รีไวรักไทย รีสอร์ท
เมนู signature นะครับ
ตอนนี้เราอยู่บ้านอยู่ที่บ้านอยู่อะไรนะอยู่รีวาย
รีสอร์ท
รักไทยรีสอร์ท
โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้ก็จบคลิปแล้ว
ใช่
แฟนผมอยากไป อี พี สามที่
ปางอุ๋ง
แม่ ปางอุ๋งและกับบ้านรักไทยนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าจะไปที่ไหนนั้น รอดูเด้อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแฟนผมอยากไปด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย